สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหวย Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ผู้มีอายุน้อยก็ควรได้รับการปรึกษาหารือจากผู้ปกครองนะครับ เราจะมาพูดกันเรื่องหวยหวยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นความหวังของคนยากคนจนเช่นเรานะครับ มันไม่รู้จะทำอะไรนะครับทำมาหากินอะไร ก็ต้องลงทุนนะครับค้าขายก็เหนื่อย นะครับ ไม่ต้องหาที่หาทางถ้าไม่มีเงินก็เรามาลงทุน ทางด้านนี้ส่วนมากนะครับคนเกือบทุกคนนะครับ เราก็ จะไม่พูดข้อห้ามทุกคนนะครับทุกประเทศ มีการพนันนะครับถือว่าเป็นการพนันก็ได้นะถือเป็นการลงทุนก็ได้นะครับ <coughs> ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องชุดโต๊ดนะครับก่อนอื่นผมต้องเสียใจนะครับขอแสดงความเสียใจกับทุกๆท่านด้วยนะครับ งวดที่แล้วหลุดหมดเลยนะฮะทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวและโต๊ดมันออกเบิ้ล ออกเบิ้ลตลอดนะครับ เออเหนื่อยใจแทนเจ้ามือกินเรานะครับตอนนี้เหลืออีกสามงวดเท่านั้นก่อนจะสิ้นปีก็คืองวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วงวดที่สองในปีนี้ก็คืองวดสิบหกธันวาคม แล้วงวดที่สามของปีนี้ก็คืองวดวันที่ สามสิบนะงวด วันที่สามสิบธันวาคมนะครับ สามสิบเอ็ดปิดสิ้นปีวันที่หนึ่งปิดปีใหม่นะครับวันที่หนึ่งก็เลื่อนขึ้นมาออกปลายปีธันวาคมนั้นเดือนเดือนธันวาคมก็จะมี หวยหรือลอตเตอรี่รัฐบาลสามงวดนะครับ ก็เหลืออีกสามงวดก็จะหมดแล้วนะฮะ สำหรับใครที่ อยากจะสมัครสมาชิกนะครับถ้าเห็นดีก็ ก็แล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่ท่าน ก็ผมไม่ได้เชิญชวนนะแต่ตัวเชิญชวนหรือไม่เชิญชวนก็คือก็แล้วแต่ท่านนะครับ ว่าจะสมัครสมาชิกต่อหรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าหมดปีแล้วผมก็จะดึงสมาชิกออกจากกลุ่มนะครับไปสมัครใหม่ก็ก็โอเคนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องชุดโต๊ดนะครับชุดโต๊ดงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ผมได้พยายามที่จะพัฒนาหรือปรับปรุงวิธีการทำอย่างไรนะครับ ให้มัน ความเสี่ยงน้อยที่สุดมีโอกาสถูกสูงสุดนะครับ อ่าในงวดที่แล้วก็ทำดูก็ปรากฏว่ามันออกเบิ้ลอีกนะครับ ถามว่าเลขเบิ้ลก็ทำได้ไหมแต่มันมากฮะถ้ารวมเลขเบิ้ลแล้วมันก็จะมากนะครับเลขเบิ้ลนะตัวตัดจะหายากมากนะครับตัวตัดจะหายากมากงวดที่แล้วก็ลองทำตัวตัดก็ดันหลุดหนึ่งหกหกนะฮะ ตัวตัดดันหนึ่งหกหกนะครับเพราะนั้นชุดโต๊ดไปทำชุดเต็งก็พลอยหลุดไปด้วยนะครับ ก็ ผมก็โอ้หลายงวดมาแล้วนะครับ ก็หลายคนที่เล่นหนักๆโดยที่เขาเชื่อนะฮะก็ผมก็เสียใจด้วยนะตัวผมเองก็ ก็ก็ก็โดนไปนะฮะเราทำเองเล่นเอง นะครับไม่ใช่ทำแล้วไม่เล่นนะฮะเราก็เชื่อเชื่อว่างวดที่แล้วจะไม่ออกเบิ้ลก็เลยทุ่มไป ก็ปรากฏว่าออกเบิ้ลมาอีกข้างหงายเก๋งมันไปถูกตัวหน้านะฮะ มันเลขชุดโต๊ดมันจะมีสองเจ็ดเก้านะฮะมันไปออกเก้าเจ็ดสองข้างหน้านะ ถูกข้างหน้าบ่อยมากนะครับเลขหลังมันเบิ้ลนะครับ ถ้ามันเอาเลขเอ่อเอาเลขเจ็ดมาไว้แทนเลขหกสักตัวมันก็น่าจะถูกนะน่าจะถูก เพราะมันไปออกเบิ้ลนะครับ ถ้าเป็นเจ็ดหกหนึ่งหรือหกเจ็ดหนึ่งอะไรพวกนี้นะมันมีเลขหกเพราะว่าตัวเคลียร์เรานะครับตัวเคลียร์เราสี่ตัว ผมจะให้ดูตัวเคลียร์สี่ตัวนะฮะ อ่ามันก็ยังไม่ผิดมันผิดไปแค่ร้อยสามสิบแปดงวดเนี่ย มันผิดไปแค่สองงวดเองนะฮะ ก็จะให้ดูย้อนหลังนิดนึงนะฮะตัวเคลียร์สี่ตัวเราจะใช้ตัวเคลียร์สี่ตัวมาทำชุดโต๊ะชุดนี้นะฮะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าผมได้พัฒนายังไง เริ่มในปีห้าแปดนะฮะตัวเคลียร์สี่ตัวงวดที่สิบหลุดไปอยู่ตัวที่สี่นะครับ เราจะใช้สี่ตัวก็ถือว่าไม่หลุดนะครับ นะครับในในในปีแรกนะฮะงวดยี่สิบเอ็ดก็อยู่ตัวที่สี่ก็ยังถือว่าทุกอย่างเอาอยู่สี่ตัวนะครับ งวดยี่สิบเจ็ดเลขสามอยู่ตัวที่สี่นะครับแถวสี่ แล้วก็ ปีสี่แปด ปีห้าเก้านะครับปีหกศูนย์ก็งวดสี่สิบเก้านะครับถึงเก้าสิบหก ก็หลุดงวดแรกนะฮะสี่ตัวหลุดงวดที่ห้าสิบเจ็ดนะฮะสีส้มเลยครับผมลงสีส้มมาให้ดูนะครับ หลุดงวดที่ห้าสิบเจ็ด ศูนย์สี่หกสองมันออกแปดเก้าหนึ่งฮะมันไปอยู่ตัวที่ห้าเลขแปดเนี่ยไปอยู่ตัวที่ห้านะครับ มันก็เลยหลุดไปนะครับนอกนั้นก็ถูกมาเรื่อยๆนะครับ เราดูสี่ตัวนะเราไม่ดูตัววิ่งแล้วตัววิ่งก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งครับ เราจะดูตัวเคลียร์เราจะใช้สี่ตัวมาเคลียร์ชุดโต๊ดนะครับ ต่อไปในปีหกหนึ่งนะครับ งวดเจ็ดสิบสามถึง เก้าสิบหกนะฮะ ก็สี่ตัวเอาอยู่หมดเลยนะครับ สี่ตัวเอาอยู่หมดสามตัวหลุดไหมสามตัวไม่หลุดเลยนะ มีแต่หลุดสองตัวนะหลุดสองตัวหลุดไปเจ็ดงวดนะครับ ต่อไปในปีหกสองนะครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับงวดที่เก้าสิบเจ็ดถึงสองร้อยนะครับเอ้ยร้อยยี่สิบ เก้าสิบเจ็ดถึงร้อยยี่สิบขอโทษนะครับ ให้ดูสี่ตัวนะครับก็ไม่หลุดเลยนะครับ ตัวโลดงวดหนึ่งร้อยสิบแปดไปอยู่ตัวที่สี่ หนึ่งร้อยสิบเก้าอยู่ตัวที่สี่นะครับ อ่าตอนนี้มาดูในปีปัจจุบันปีหกสามนะฮะงวดอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจนถึงงวดหนึ่งร้อยสามสิบแปดงวดที่แล้วนะครับ ก็มีหลุดงวดที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะฮะ ดังนั้นเลขสี่ตัวที่จะใช้เป็นตัวเคลียร์เนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดงวดหลุดไปแค่สองงวดนะ คืองวดห้าสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับก็ถือว่าโอเคนะถ้าเราใช้สี่ตัว งวดนี้ตัวเคลียร์เราจะใช้หนึ่งสองหกเจ็ดนะครับหนึ่งสองหกเจ็ดตัวเคลียร์ทำโต๊ดนะครับหนึ่งสองหกเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังนะครับ อ่าตอนนี้เราทำโต๊ดแบบไหนที่ว่าโอกาสผิดยากข้อหนึ่งเราใช้ตัวเคลียร์นะฮะซึ่งผิดยาก นะซึ่งผิดยากมาใช้ประเด็นที่หนึ่ง ประการที่สองใช้แต้มแต้มหนึ่งร้อยสิบหน่วยมาตัดนะขอให้ดูแต้มหนึ่งร้อยสิบหน่วยชุดนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อ่าผมจะใช้แต้มหนึ่งร้อยสิบหน่วยชุดนี้นะ ใช้เก้าตัวเลยนะครับ เอามันเยอะๆเลยเพื่อป้องกันการหลุดนะครับ อ่าตั้งในปี มันไม่หลุดเลยปีห้าแปดผมไม่ได้โชว์ไว้เพราะหน้ากระดาษไม่พอนะ เริ่มปีห้าเก้าตั้งงวดยี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดนะฮะ ถ้าเราใช้เก้าตัวนะตัวท้ายตัดทิ้งก็ไม่หลุดเลยนะไม่หลุดเลยนะครับ ตัวท้ายเราตัดทิ้งนะ คือแต้มเนี่ยมันมีสิบตัวตัดทิ้งไปตัวนี้ก็ลด ก็เสี่ยงน้อยนะ อ่าตอนนี้เราดูในปีหก อ่า หกสามเลยนะฮะปีหกสาม นี่ตัดแต้มสองนะครับ งวด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะ ตัดแต้มห้าแต้มห้าหกตัดสามตัดห้าตัดศูนย์ตัดห้าตัดเจ็ดตัดสิบตัดหนึ่งหกตัดศูนย์นะฮะตัดเก้าตัดเก้า อันนี้ไม่กล้าตัดนะก็ เอาชุดอื่นให้ตัดแปดเก้าตัดหนึ่งตัดเก้างวดที่แล้วตัดห้างวดนี้ผมจะตัดแต้มห้าทิ้งนะฮะแต้มร้อยสิบหน่วย เราจะมาทำชุดโต๊ดดังนี้ อันนี้ถามว่าเราพัฒนายังไงเราจะใช้ทำชุดโต๊ดเนี่ยเราจะใช้เลขทั้งหมดสิบตัวมาทำเลยนะโดยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ โดยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มดังนี้นะครับอ่าผมจะให้ดูเลขกลุ่มที่จะมาทำชุดโต๊ด <coughs> ผมทำสามกลุ่มดังนี้นะกลุ่มแรกเนี่ยเราตัวท้ายนะเราจะเอาตัวท้ายของมันนะ เป็นตัวดับ นะงวดร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยชุดที่หนึ่งดับห้า เอาอยู่งวดที่งวดที่สองดับสี่ สี่มันมาหลักหน่วยผิดนะฮะ ชุดที่สามดับแปด ก็คือเอาเลขเจ็ดตัวมาครบเลขเจ็ดตัวมาครบก็ขาดห้า สี่ แปด เพราะนั้นเลขเจ็ดตัวมันก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อ่าหก เจ็ดเก้า นะครับถึงหนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้า เอามาทำนะครับ ถ้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้า มาทำเนี่ยมันจะได้ชุดโต๊ดประมาณ สามสิบ ชุด ถ้าเกิดชุด หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า มันผิดอ่าโทษนะฮะ อ่าอันนี้มันผิดนะเราก็เอาห้า สี่ แปดเนี่ย เอามาทำอีกชุดหนึ่งนะครับเอาตัวที่ขาดเนี่ยมาทำถ้ามันออกมาตัวหนึ่งมันก็ถกถูกในชุดที่สองแต่มันจะเยอะหน่อยนะฮะ อันนี้ก็พอเข้าใจนะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ เอาละดูในงวดที่จะทำให้ดูเลยนะครับงวดที่จะทำให้ดูชุดโต๊ดงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ ชุดแรกขาดเลขเก้านะฮะชุดที่สองขาดเลขศูนย์ ชุดที่สามขาดเลขสามนะครับ ดังนั้นเราจะเอาตัวที่มันไม่ขาด คือ หนึ่ง ศูนย์ไม่เอานะฮะเอาหนึ่งเอาสอง สามไม่เอาเอาสี่เอาห้าเอาหกเอาเจ็ดเอาแปด นะครับมาทำนะครับ มาทำเป็นชุดโต๊ดชุดที่หนึ่งนะครับ ดังนี้นะครับ อ่า หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมาทำนะครับ ถ้าสามตัวมาครบนะครับตัดแต้มห้าแล้วมีหนึ่ง สอง หก เจ็ดมานะครับ ถ้าแต้มห้าไม่มานะครับแล้วเจ็ดตัวนี้มาครบ มันจะเหลือชุดโต๊ดไม่รวมเบิ้ลอยู่สามสิบชุดดังนี้นะครับเป็นชุดที่หนึ่งนะครับชุดที่หนึ่ง อ่า อันนี้เราก็เสี่ยงหน่อยนะครับอันนี้เราจะเราใช้ชุดที่หนึ่งและชุดที่สองด้วยนะฮะ ในกรณีเช่นนี้หมายความว่าข้อหนึ่งข้อแม้มันต้องออกไม่เบิ้ลนะครับ ข้อสอง หนึ่ง สอง หก เจ็ดจะต้องติดอยู่หนึ่งในสามตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับซึ่งอันนี้หนึ่งร้อยสามสิบแปดหลุดไปสองงวดก็คาดว่างวดนี้มันไม่หลุด ความเสี่ยงก็น้อยลงนะครับ ประเด็นที่สามใช้แต้มหนึ่งร้อยสิบหน่วยซึ่งขาดแต้มห้ามาตัด แต้มมันจะมีสิบตัวตัดไปตัวเดียวก็หวังว่ามันจะเสี่ยงน้อยนะครับ ในกรณีที่สองเราเอาเลขมาครบหนึ่งร้อยสิบหน่วยที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย มันขาดเลขศูนย์ สาม เก้าใช่ไหม หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดถ้าหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมาสามตัวนะครับ แล้วแต้มเอาอยู่เลขหนึ่ง สอง หก เจ็ดอยู่หนึ่งตัวมันจะอยู่ในชุดโต๊ดหนึ่งร้อยสามสิบชุดนี้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ถ้าหากว่าหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมาไม่ครบแล้วครับอาจจะมาสองตัวนะฮะจะมาสองตัว เราก็เอาเลขที่เหลือคือศูนย์ สาม เก้าเอามาทำเป็นชุดที่สองนะฮะคือใช้เลขสิบตัวมาทำเลยพูดง่ายๆนะชุดที่สองเอาศูนย์ สาม เก้ามาทำนะครับ แต่ศูนย์ สาม เก้าเนี่ยจะต้องมาหนึ่งตัวนะครับเลขขาดนี่มันไม่เคยมาสองตัวเลยครับมันจะมาตัวเดียว ดังนั้นถ้าเอาหนึ่ง ตัวเคลียร์ก็คือหนึ่งสองหกเจ็ดตัวเก่าแต้มก็คือตัวเก่า แล้วถ้าเกิดเมื่อกี้เนี่ยเจ็ดตัวนี้ไม่มามาเลขศูนย์สามเก้าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยหลุดมาสักตัวหนึ่งนะ ออยู่ในท้ายรางวัลที่หนึ่งตัวหนึ่งตัวใดนะครับมันจะอยู่ในสี่สิบเก้าชุดนี้แน่นอนนะครับหมายถึงว่าต้องไม่เบิ้ลด้วยนะครับ ดังนั้นเวลาเราเล่นเราต้องเล่นทั้งชุดหนึ่งชุดสองนะครับ ถ้าชุดหนึ่งหลุดมันก็จะมาอยู่ชุดสองนะฮะ แต่ถ้าออกเบิ้ลนี่ถ้าออกเบิ้ลนี่หลุดทั้งสองชุดเลยนะอ่า เราต้องชุดนี้ก็กรณีไม่เบิ้ลนะครับกรณีไม่เบิ้ล นะครับผมให้ดูสองชุดเลยนะ นะครับชุดแรกเราได้สามสิบตัวนะฮะ โดยเอาเลขเจ็ดตัวถ้าเจ็ดตัวนี้มาสามตัวนะครับ แต้มอยู่หนึ่งสองหกเจ็ดอยู่ถูกในชุดนี้ ในกรณีที่เจ็ดตัวนี้ไม่มามันขาดอยู่มาไม่ครบนะอาจจะมาแค่สองตัวนะครับ ถ้าสองตัวมันหลุดไปตัวมันหลุดมันก็ต้องไปอยู่ในศูนย์สามเก้าเพราะว่า เพราะว่าเลขนี้มันสิบตัวครบนะฮะ ถ้าศูนย์สามเก้ามาตัวหนึ่งก็มาทำในชุดที่สองนะครับก็จะได้ชุดโต๊ดอีกสี่สิบเก้าชุดนะครับ โดยใช้ตัวเคลียร์ตัวเดิมแต้มเดิมแล้วเปลี่ยนจากเลขเจ็ดตัวมาศูนย์สามเก้ามาหนึ่งตัวนะครับ ถ้าศูนย์สามเก้ามาหนึ่งตัวนะครับแต้มเอาอยู่ตัวเคลียร์เอาอยู่ จะชุดโต๊ดจะอยู่ในสี่สิบเก้าชุดนี้นะครับแต่เราไม่รู้ว่ามันจะเจ็ดตัวมาครบหรือมาไม่ครบนะครับ เราก็ต้องเล่นทั้งสองชุดก็คือชุดที่หนึ่งนะครับ สามสิบตัวนะครับ ชุดที่สอง ชุดที่สอง สี่สิบเก้าตัว รวมแล้วเป็นชุดโต๊ดสี่สิบเอ่อเจ็ดสิบเก้าชุดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเจ็ดสิบเก้าชุดนี้เล่นได้นะฮะ พูดนี่นะเจ้ามือเจ้ามือเถื่อนข้างนอกนี่เขาจ่ายร้อยบาทใช่ไหมลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเหลือเยอะหน่อยแต่ถ้าเล่นในเฟซนะครับในเน็ตในออนไลน์นะครับมันจะจ่ายถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ มันก็ได้เกือบครึ่งนะฮะแปดสิบก็จะได้เจ็ดสิบนะมันจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับ ดังนั้นสรุปว่า สรุปว่า ข้อหนึ่งถ้าไม่เบิ้ล ถ้าไม่เบิ้ล แล้ว หนึ่งสองหกเจ็ด อยู่ตัวหนึ่งในท้ายรางวัลที่หนึ่ง แล้ว ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามานะครับ มันก็จะอยู่ในเลขเจ็ดสิบเก้าชุดนี้ดังนั้นสรุปว่า ถ้าไม่เบิ้ล แต้มห้าเอาอยู่ หนึ่งสองหกเจ็ดเอาอยู่ เจ็ดสิบเก้าชุดนี้ถูกแน่นอนนะครับถูกแน่นอนนะครับยกเว้นว่าศูนย์สามเก้าจะมาสองตัวผมให้มาได้ตัวเดียวนะ ซึ่งมาสองตัวมันไม่เคยมานะครับมันไม่เคยมานะครับ แล้วก็เสี่ยงตรงนี้อีกนิดนึง ดังนั้นชุดนี้ชุดโต๊ะชุดนี้เสี่ยงน้อยที่สุดนะครับเสี่ยงน้อยที่สุด ก็นำไปเล่นได้นะถ้าใครเชื่อนะครับ โอเคนะครับ นี่คือชุดโต๊ดงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมก็ส่งท้ายปีนะครับ ขอให้ทุกคนถูกหวยนะครับ ถ้าจะเอาไปแปลงเป็นชุดเต็งก็เอาหกคูณเข้าไปนะครับ หกคูณเข้าไป อันชุดแรกก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบตัวนะ ชุดที่สองคูณด้วยหกเข้าไปได้เท่าไหร่อ่ะสี่สิบเก้าคูณหกนะ ก็ได้สองร้อยเก้าสิบสี่บวกกับหนึ่งร้อยแปดสิบชุดแรก จะได้ชุดเต็งสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่หางนะฮะ ชุดเต็งสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่หางไม่เบิ้ลนะครับ อ่าถ้าไปเล่นในเน็ตก็จ่ายเก้าร้อยห้าสิบมันก็จะเหลือห้าร้อยเนาะ ตัวละบาทสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ตัวละสิบบาทก็ สี่พันเจ็ดร้อย ก็ได้ สี่พันเจ็ดร้อย ก็ได้เท่าไหร่อ่ะ ก็ได้เก้า เก้าพันกว่านะ เก้าพันกว่าหรือ เก้าพัน นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่เว็บ โอเคนะครับ ชุดนี้ก็คือชุดโต๊ดงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมนะครับ ถ้าไม่เบิ้ล โอกาสถูก ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าเชื่อก็ลองดู ไม่เชื่อก็ผ่านนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ท่านสมาชิกทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel ครับผม